พุทโธ ดับอวิชชา พุทโธ รู้ทุกข์ พุทโธ ละตัณหา พุทโธ ทำนิโรธให้แจ้ง พุทโธ เจริญมรรค พุทโธ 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 พุทโธรู้ทุกข์ พุทโธทำไมต้องรู้ทุกข์ เพราะว่า ทุกข์นั้น เกิดจากความอยากและไม่อยาก อยากไม่อยากก็ทุกข์ พุทโธก็เลยรู้ทุกข์ เมื่อรู้ทุกข์ก็ละตัณหา ความอยากและไม่อยาก พุทโธ เจริญมรรค พุทโธ มีสติ พุทโธดับอวิชชาเพราะมีสติ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีศรัทธา มีความเพียร พุทโธ สักว่ารู้ พุทโธ สักว่าเห็น พุทโธ สักว่าได้ยิน พุทโธ สักว่าทราบ พุทโธ สักว่ารู้ พุทโธ สักว่าเข้าใจ พุทโธ พุทโธ สักว่าจำ ไม่จำ คิดไม่คิด รู้สึกไม่รู้สึก พุทโธ สักว่าเข้าใจไม่เข้าใจ พุทโธ เมื่อเรามีพุทโธก็ไม่เป็นอวิชชา ถ้าไม่มีพุทโธก็เป็นอวิชชา มีอวิชชาแทน ก็จะ มีเรา มีของเรา มีตัวตน ในเรื่องราวต่างๆ มีเรารู้ เห็นได้ยินทราบ มีเราจำคิด พูดทำ มีเราทุกข์ เพราะความไม่เที่ยง ความเกิดดับ ความไม่ใช่ตัวตน ความบังคับไม่ได้ แต่เมื่อเรามีพุทโธ เราก็จะรู้ว่าไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตัวตนของเรา มีแต่ธาตุขันธ์นะเหตุปัจจัยที่เป็นไปตามธรรมชาติ ที่มันเป็นเช่นนั้นเอง พุทโธ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ พุทโธ ไม่วุ่นวาย ไม่ฟุ้งซ่าน พุทโธ ไม่มืดมน ไม่ถูกครอบงำ พุทโธ อิสระ พุทโธ ตื่นเบิกบานสดชื่น พุทโธรู้สึกตัวทั่วพร้อม พุทโธไม่เศร้าหมอง พุทโธ ผ่องแผ้ว พุทโธเยือกเย็น พุทโธนิ่งได้เฉยได้ว่างได้วางได้ เมื่อพุทโธหมดแล้วก็พุทโธว่าง พุทโธว่างพุทโธว่าง ถ้าไม่พุทโธมันไม่ว่าง ไม่ว่างจากอวิชชาตัณหาอุปทานทิฏฐิ พุทโธว่างพุทโธว่าง เมื่อพุทโธว่างแล้วพุทโธก็ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย พุทโธ ไม่เพลิดเพลิน พุทโธไม่อยากไม่อะไร พุทโธหมดเวรหมดกรรม พุทโธแล้วว่าง พุทโธว่างเพราะดับอวิชชาพุทโธดับอวิชชา พุทโธรู้ทุกข์ พุทโธอิสระ พุทโธหลุดพ้น พุทโธว่าง พุทโธว่าง ถ้าไม่ว่างจะวุ่นวายกับกรรมคือความคิดที่มันมีอยู่ คำพูดที่มันมีอยู่การกระทำที่มันมีอยู่เต็มโลก ทั้งภายในและภายนอก พุทโธว่างว่างจากการไปยึด ไปอยากกับสังขารที่มันปรุงแต่งอยู่ ก็รู้ว่าสังขารมันเป็นทุกข์แล้วก็อย่าไปเพิ่มตัณหากับทุกข์ พุทโธก็ไม่เป็นอวิชชาพุทโธก็ว่าง พุทโธว่าง ไม่ไปยุ่งกับอนิจจังทุกขังอนัตตาพุทโธก็วาง พุทโธก็ว่าง พุทโธว่าง ไม่ฝืนสังขาร พุทโธปลงสังขารพุทโธปล่อยสังขารพุทโธไม่ปรุงแต่งสังขาร พุทโธว่าง พุทโธว่าง ไม่ไปสร้างกิเลส ไม่ไปยินดี ให้เกิดราคะไม่เกิดยินร้ายเกิดปฏิฆะ ไม่เกิดโทสะไม่เกิดโมหะเกิดความกลัวกังวล พุทโธว่าง พุทโธไม่ไปปรารถนาความสุข ความสะดวกสบายความยินดีเพลิดเพลิน การยอมรับ ในกามเกียรติกินไม่แสวงหากามเกียรติกิน ไม่แสวงหาไม่อุปโภคบริโภคซึ่งอารมณ์ ที่กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาประมาทเสื่อมโทษทุกข์ พุทโธ ไม่ไป เข้าไปหาอารมณ์ พุทโธไม่เข้าไปหากรรมกิเลสวิบากตัดกรรมกิเลสวิบากพุทโธว่าง พุทโธไม่ไปเพลิดเพลินในเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ หรือว่าดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจชอบใจไม่ชอบใจถูกใจไม่ถูกใจ พุทโธไม่เข้าไปหาเวทนา ตัดละเวทนา พุทโธไม่แสวงหาทิฏฐิความเห็นความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา พุทโธละมิจฉาทิฏฐิ พุทโธว่าง พุทโธไม่แสวงหาโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา พุทโธไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรม ไม่เศร้าหมองไปกับโลกธรรม พุทโธว่าง พุทโธว่าง เมื่อพุทโธว่างแล้ว พุทโธก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ พุทโธก็ไม่วุ่นวายพุทโธก็ไม่ฟุ้งซ่าน พุทโธเย็นได้สงบได้นิ่งได้เฉยได้ พุทโธก็ไม่วิตกไม่เครียดไม่กังวล พุทโธ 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 พุทโธว่างพุทโธว่าง พุทโธว่าง พุทโธว่างพุทโธว่าง พุทโธว่าง พุทโธว่าง เพราะพุทโธนั้น ได้เห็นความประมาทมันเป็นความประมาทเป็นความเสื่อมโทษทุกข์เกิดความทุกข์เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็เลยละความประมาทนะเข้าถึงความไม่ประมาท พุทโธมีสติสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจ พุทโธละอกุศลความอยากได้พยาบาทเบียดเบียนในวัตถุกามและกิเลสกาม พุทโธละนิวรณ์กามฉันทะพยาบาทง่วงเหงานอนความฟุ้งซ่านลังเลสงสัย เข้าถึง สุญญตาสมาธิที่เป็นวิตกวิจารปิติสุขเอกตาอุเบกขา พุทโธละสัญญารูปสัญญานาม พุทโธนิโรธดับ พุทโธนิพพานเย็นพุทโธวิมุตติหลุดพ้น พุทโธ เห็นกายเป็นสักว่ากายเวทนาเป็นสักว่าเวทนาจิตเป็นสักว่าจิต รู้เป็นสักว่ารู้เห็นเป็นสักว่าเห็น พุทโธเจริญสัมโพชฌงค์สติ สัมโพชฌงค์สติวิริยะ สัมโพชฌงค์สติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาในสัมโพชฌงค์ สติผ่านสัมโพชฌงค์ผ่านสติปัฏฐานสี่ผ่านอานาปานสติผ่านมรรคมีองค์แปด ความเห็นชอบดำริชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบการงานชอบความรู้ชอบความหลุดพ้นชอบเป็นวิชาวิมุตติ พุทโธผ่าน ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นวิชาวิมุตติหลุดพ้น พ้นจากความเป็นสัตว์เป็นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้หลุดพ้น ตั้งมั่นดำรงยินดีเฉพาะตน ไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมอง พุทโธก็เลยว่าง พุทโธว่าง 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 พุทโธอยู่กับโลกก็ว่าง พุทโธอยู่กับธรรมก็ว่าง พุทโธว่าง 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 เมื่อพุทโธว่างแล้วก็สว่างสงบเย็น เป็นสันติสุข เป็นประโยชน์ เป็นสาระ เป็นแก่นสาร พุทโธว่าง พุทโธว่าง ดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ พุทโธว่าง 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 พุทโธว่างดีๆนะครับ